คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับลูกค้านะครับที่มีความพร้อมแล้วนะฮะมีเงินดาวน์แล้วนะครับหรือใครต้องการฟรีดาวน์นะครับอายุงานพร้อมนะครับเครดิตพร้อมแล้วนะครับมั่นใจว่าเราต้องผ่านต้องจัดได้แน่นอนนะครับแต่ยังกังวลว่าช่วงเดือนนี้เราจะออกช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะครับหรือปลายเดือนเลยนะครับหลายคนสงสัยว่าจะออกช่วงไหนนะครับก็เป็นคำถามจากลูกค้าทางบ้านนะฮะที่สอบถามเข้ามานะครับก็เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ก็คลิปนี้นะเดี๋ยว Jakree ก็จะมาบอกเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ Jakree เคยส่งเคสให้ลูกค้านะครับว่าส่งช่วงไหนนะครับที่ลูกค้ามีโอกาสผ่านกันมากที่สุดนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jakree Channel นะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับก็มีคำถามจากลูกค้าทางบ้านนะฮะที่ add ไลน์เข้ามาสอบถามเนาะว่า ตอนนี้ผมพร้อมแล้วแต่อยาก อยากมีเทคนิคดีๆนะครับว่าควรเตรียมตัวยังไงนะครับในการออกรถนะครับแล้วก็ออกช่วงไหนนะครับผมสำหรับการเตรียมสำหรับการเตรียมตัวนะครับในการออกรถเนี่ยไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับขอแค่เรารู้นะครับว่าตอนนี้นะครับเราทำงานประจำหรือไม่หรือ อาชีพอะไรก็ได้นะที่สามารถหารายได้ได้นะครับยกเว้นอาชีพ เว็บไซต์ออนไลน์นะครับพนันออนไลน์เนี่ยคือไฟแนนซ์จะไม่รับนะครับผมออย่างพี่ๆที่ขับ Grab Food นะครับผม foodpanda นะครับหรือ LINE MAN ทั่วไปนะครับสามารถจัดได้หมดเลยนะครับหรือเป็นรับจ้างรายวันนะครับผมแล้วก็มีหน้างานที่ชัดเจนนะก็คือช่วงนี้ก็คือรับงานเรื่อยๆนะอย่างทำสวนนะครับไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนี่ยช่วงนี้ยังทำอยู่ก็สามารถผ่อนได้เช่นกันนะฮะไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะถึงแม้เราไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับไม่มี statement นะครับไม่เป็นไรนะครับมีรายได้รับเงินสด จะมีเจ้าหน้าที่ checker นะครับเข้าลงพื้นที่นะครับไปดูอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้นะครับเรายังทำงานอยู่ปกติหรือไม่นะครับมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องหรือไม่นะครับ สำหรับอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระเนาะก็ ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมก็ได้นะครับแต่มันจะมีโอกาสที่จะผ่านเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วฟรีดาวน์ที่จะจัดเต็มได้เนี่ยเขาจะดู ทาง ไฟแนนซ์ checker นะครับเขาก็จะดูจากหน้างานลูกค้านะครับทำงานประจำหรือไม่นะครับส่วนใหญ่ที่ Jakree ส่งฟรีดาวน์หลายเคสก็คือหนึ่ง ลูกค้าทำงานประจำเนาะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับ พนักงานเอกชนนะฮะข้าราชการพนักงานข้าราชการเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะผ่านฟรีดาวน์กันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเขาก็ต้องมาเช็คเครดิตของลูกค้าอีกทีนะครับว่า มีประวัติแบ็คลิสต์หรือไม่นะครับอันนี้ข้อหนึ่งเลยนะครับก่อนที่เราจะจัดนะฮะเขาจะเช็คก่อนเลยนะครับเช็คประวัติแบ็คลิสต์นะฮะบูโรนะครับเคยเข้าร่วมโครงการ พักชำระหนี้หรือไม่นะครับผมก็จะมีผลอยู่นะสำหรับคนที่จะขอกู้ฟรีดาวน์นะครับผมอ่าแต่ถ้าสมมติใครไม่มีประวัติเกี่ยวกับพักชำระหนี้มานะครับไม่มีประวัติบูโรนะครับผมทีนี้ไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะครับเขาก็จะเช็คจากรายได้สุทธิของเรานะครับอย่างถ้าเป็นเซลล์เนาะอย่างผมเป็นเซลล์เนี่ยผมได้เงินเดือนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็รายได้ทางอื่นก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้ครับเขาจะมาคิดรวมหมดเลยเป็นรายได้รวมนะครับก็มาสอบถามค่าใช้จ่ายทีนึงนะครับมีค่าเช่าหรือไม่อยู่บ้านพักตัวเองหรือไม่นะครับถ้าไม่ได้อยู่บ้านพักที่เป็นบ้านของตัวเองนะครับเช่าหออยู่นะครับอย่างแรกก็คือเขาจะสอบถามเลยว่าค่าหอเดือนละเท่าไหร่นะครับเขาก็จะเอารายได้ไปหักกับค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็เขาอาจจะแอบถามนะว่าตอนนี้เราผ่อนอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ผ่อนเกี่ยวกับไฟแนนซ์หรือว่าธนาคารนะครับผ่อนจากหน้าร้านโดยตรงเนี่ย อันเนี้ยทาง checker เขาไม่สามารถหาเช็คประวัติได้นะครับก็เป็นไปได้ลูกค้าก็ไม่ต้องแจ้งนะครับแจ้งเฉพาะว่าตอนนี้เราอยู่หอพักก็แจ้งเฉพาะค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่านั่นเองนะครับผมอย่างอื่นแล้วก็บอกว่าเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับผมโอกาสที่จะฟรีดาวน์ได้ก็ค่อนข้างสูงนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ออกรถช่วงเดือนไหนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงเดือนไหนนะครับพูดผิดขออภัยนะเราจะออกรถอย่างเดือนนี้ยกตัวอย่างเดือนเมษาเนี่ยเราจะออกช่วงประมาณไหนช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือปลายเดือนนะครับผมส่วนใหญ่จากลูกค้าที่ผมเคยส่งเคสนะครับ ได้รับการอนุมัติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ยื่นเรื่องนะครับช่วงปลายเดือนนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบขึ้นไปนะมันเป็นช่วงปลายเดือนแล้วนะฮะยี่สิบ ทำไมเขาถึงออกง่ายนะฮะก็คือหนึ่งอย่างลูกค้า เครดิตดีเลยก็ผ่านแน่นอนยังไงก็ผ่านนะครับแต่บางกลุ่มก็คือหนึ่งอยากได้รถนะครับแต่อายุงานของเรายังไม่ถึงอายุงานหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับอ่า ปกติไฟแนนซ์เขาจะระบุว่าลูกค้าต้องมีอายุงานประมาณสามเดือนขึ้นไปนะครับก็คือผ่านโปรอะไรผ่านโปรทดลองงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะสามารถทำเรื่องผ่อนรถได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ แค่อายุงานหนึ่งเดือนถ้าเราอยากได้รถจริงๆอายุยี่สิบปีขึ้นไป ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมช่วงปลายเดือนนะครับช่วงตั้งแต่ยี่สิบขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ออกช่วงนั้นนะครับนัดทำสัญญาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนะครับถ้าลูกค้าติดขัดอะไรสักเล็กสักน้อยนะเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยดันให้เต็มที่เลยนะครับก็คือแน่นอนนะฮะเขาก็อยากได้เป้าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า Finance Checker เขาจะมีเป้าอยู่นะครับผมเขาก็อยากได้เป้านะครับถ้ามีอะไรที่สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะช่วยทำทันทีนะครับผมฉะนั้นนะฮะ สำหรับใครที่ รู้ตัวเองนะครับอายุงานไม่ค่อยเยอะนะครับอายุงานต่ำกว่าสามเดือนแล้วก็ อายุเพิ่งยี่สิบปีนะครับผมแนะนำให้ออกช่วงปลายเดือนนะครับผมแล้วก็สำหรับบุคคลที่มีประวัติในด้านของแบ็คลิสต์นะฮะถ้ามีประวัติแบ็คลิสต์เกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มานะครับคือปล่อยยึดหรือว่า หายเนี่ยอันนี้จะไฟแนนซ์จากที่ผมสอบถามมานะครับไฟแนนซ์เขาจะไม่รับเลยนะครับผมแต่ถ้าใครมีประวัติแบล็คลิสต์เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับผมเงินกู้ อ่าอันนี้สามารถจัดได้นะครับผมแต่อาจจะต้องได้ดาวสักเล็กน้อยนะครับฟรีดาวได้ไหมเนี่ยก็ลองส่งดูก่อนนะครับผมอ่าถ้าเป็นกลุ่มที่มีประวัติทางด้านแบล็คลิสต์เงินกู้อะไรพวกนี้มานะครับแล้วก็อายุงานน้อยเนี่ยให้ออกช่วงปลายเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับผมโอกาสผ่านค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่มีประวัติทางด้านแบ็คลิสต์นะครับผมอายุงานสี่เดือนขึ้นสามเดือนขึ้นไปนะครับผมฐานเงินเดือนเริ่มต้นก็ตามค่าแรงขั้นต่ำเนาะก็ประมาณเดือนละเก้าพันขึ้นไปเนี่ย จะออกต้นเดือนก็ได้กลางเดือนก็ได้นะครับผมเบื้องต้นเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะฟรีดาวน์ผ่านหรือไม่นะฮะลองส่งเรื่องไปก่อนนะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าผมขอยอดฟรีดาวน์ก่อนนะครับผมเราลองทำเรื่องฟรีดาวน์ไปก่อนนะครับได้หรือไม่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวทางไฟแนนซ์เขาก็จะแจ้งอีกทีนะครับสำหรับใครที่จัดฟรีดาวน์ไม่ได้เขาก็จะเสนอแนวทางมาว่าดาวน์สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับผมก็คือต้องใช้เงินดาวน์สักเล็กน้อยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างเช่นลดราคา สี่หมื่น นะครับผม ฟรีดาวน์ก็ไม่ต้องได้จ่ายเงินดาวน์เลยนะครับจ่ายเฉพาะค่าประกันรถหาย สองพันสองร้อย รับรถได้เลยนะครับแต่สำหรับใครนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุมัติฟรีดาวน์เขาอาจจะแจ้งให้ดาวน์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่พัน นะครับผมบวกประกันรถหาย สองพันสองร้อย นะครับรวมไปเสร็จแล้วนะฮะลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย นั่นเองนะครับผมอ่าแต่ถ้าสมมติเรามีงบไม่ถึงนะฮะก็ลองพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าอ่าตอนนี้เรามีไม่ถึงนะครับเรามีประมาณสัก ครึ่งหนึ่งก็ได้นะอย่างถ้าเราต้องใช้เงินดาวน์อยู่ สี่พัน เนาะแต่ตอนนี้เรามีงบอยู่แค่ สองพัน เขาก็อาจจะทำเรื่องแบบลูกค้าขอดาวน์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมลองยื่นเรื่องไปก่อนนะครับเจ้าหน้าที่เขาช่วยดันเต็มที่อยู่แล้วนะครับยกเว้นเสียว่า มันไม่ได้จริงๆนะก็คือ อย่างโอกาสนะฮะที่ตั้งแต่ Jakree ส่งเคสมาโอกาสที่ลูกค้าไม่ผ่านกันนะก็คือหนึ่งมีประวัติทางด้านแบ็คลิสต์เกี่ยวกับ เช่าซื้อรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่ปล่อยยึดนะครับผมผ่อนไม่ไหวนั่นเองนะครับอ่าอันเนี้ยเขาจะไม่รับเลยนะครับสองนะครับก็คือ อ่าคนที่มีอาชีพ ทำเว็บออนไลน์นะครับพนันออนไลน์อะไรประมาณนี้ครับที่ไม่สามารถให้เจ้าหน้าที่ checker เนี่ยลงพื้นที่ไปเช็คหน้างานได้เนี่ยครับอันนี้คือไม่ผ่านแน่นอนนะครับเขาไม่รับนะครับผมสองอ่าสามแล้วนะเมื่อกี้สองแล้วต่อไปข้อที่สามนะครับ ก็คือ อา อาชีพอิสระนะครับที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับอย่างถ้าใครนะครับ ทำรับจ้างรายวันนะครับรับจ้างรายวันก็คืออาจจะเป็นแบบ แจ้งไว้ก่อนว่าช่วงนี้รับจ้างรายวันนะแต่ช่วงนี้ วันที่ทำสัญญาเนี่ยแล้วเขาจะไปเช็คเนี่ยก็คือเรายังไม่ไม่มีงานนะครับผมไม่มีหน้างานให้เขาเช็คนะครับอันนี้ก็ไม่ผ่านนะครับหรือถ้าเป็นกลุ่มอาชีพรับเหมานะครับ ช่วงนี้ว่างงานยังไม่มีงานต่อเนื่อง อ่าอันนี้ก็โอกาสที่จะไม่ผ่านก็เป็นไปได้นะครับผมอ่าฉะนั้นก็ลองยื่นเรื่องดูก่อนนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะจากส่วนตัวผมนะครับแนะนำให้ออกประมาณปลายเดือนนะครับหลังวันที่ยี่สิบไปเนี่ยโอกาสสูงนะครับโอกาสที่จะผ่านเนี่ยสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็น รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผมนะแนะนำทำสัญญาตอนอ่าปลายปลายเดือนนะครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะช่วยแบบเต็มที่เลยนะครับจากที่อาจจะช่วยมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงปลายเดือนอาจจะช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะฮะเขาจะช่วยดันเต็มที่เพราะเขาก็อยากได้เป้าอยู่แล้วนะครับอ่าอย่างผมก็ขายรถก็อยากได้เป้าใช่ไหมฮะก็จะมาเน้นกันเลยอ่าเน้นตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนนะฮะก็จะเป็นเน้นพิเศษช่วงปลายเดือนนะครับอ่าเคสไหนที่ยากๆเราก็จะพยายามช่วยให้เต็มที่นะครับติดขัดอะไรเราจะช่วยเต็มที่นะฮะอ่าไฟแนนซ์ก็เช่นกันนะฮะเขาก็อยากได้เป้าอยู่นะครับเขาก็อยากได้ลูกค้านะอ่ายิ่งปลายเดือนเนี่ยอย่างถ้าเขาขาดแค่ เขาขาดเป้าอยู่คันหรือสองคันนะครับแล้วก็ลูกค้าอาจจะติดปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าแทนที่เขาจะ อ่าอยากได้ยอดเหลืออีกสองคันนะฮะแล้วก็ลูกค้ามีสองเคสพอดีอย่างเงี้ยช่วงปลายเดือนถ้าเขาไม่ช่วยลูกค้าเขาก็ไม่ได้เป้าเลยใช่ไหมฮะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเต็มที่เลยช่วยให้สองคันสองเคสเนี่ยผ่านให้ได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆจากผมเองนะฮะจากประสบการณ์โดยตรงเลยสำหรับใครที่อยากได้รถนะฮะแล้วก็มีโอกาสผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำอ่าหลังๆวันที่ยี่สิบนะครับแนะนำจัดช่วงนั้นเลยนะครับทำสัญญานะครับผม แหล่งไฟแนนซ์ที่ผมแนะนำนะอย่างถ้า Gpx เองเนี่ยก็เป็นรถมือหนึ่งเนี่ยก็จะมีแหล่งไฟแนนซ์เป็นพวก คาเทลิสซิ่งนะครับ ซับมิท เอสลิสซิ่งนะครับแล้วก็ธนาคารก็เป็นกรุงศรีออโต้นะครับที่รับจัดณตอนนี้นะครับทุกจังหวัดนะฮะทุกตัวแทนจำหน่าย Gpx ทั่วจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับผมก็จะรับจัดนะครับตามไฟแนนซ์ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลยนะครับเอสลิสซิ่งคาเทไทยซัมมิทนะครับผมแล้วก็ธนาคารกรุงศรีออโต้นะครับมีเหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ Jakree ก็จะแนะนำไปทาง leasing นะเพราะว่าการดำเนินการเนี่ยค่อนข้างไวนะครับประมาณสองวันนะทราบผลแน่นอนนะครับผมวันแรกนะครับเราส่งเรื่องให้นะครับถ้าส่งเรื่องเช้านะครับก็อาจจะวันเดียวทราบผลเลยนะครับยิ่งถ้าใครเครดิตดีเนี่ยวันเดียวผ่านแน่นอนนะครับทราบผลแน่นอนนะครับสำหรับใครที่กำลังออกรถคันแรกเนี่ยก็ประมาณสองวันเต็มที่สองวันนะครับแล้วก็เอกสารเบื้องต้นเนี่ยบัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะฮะอันนี้เน้นเลยว่าบัตรประชาชนใบเดียวจริงๆนะครับ นอกจากเสียว่าลูกค้าทำอาชีพอิสระเนี่ยอาจจะต้องขอเอกสารเพิ่มเติมนะครับก็ได้นำเงินเข้าฝากบัญชีธนาคารบ้างไหมหรือพ่อแม่พี่น้องที่ทำเกษตรกรนะครับเขาก็จะขอเป็นพวก สมุดเล่มเขียวนะฮะสมุดเกษตรนะครับถ้าไม่มีนะครับก็ขอเป็นหน้าบุ๊กแบงค์นะฮะแล้วก็ดูยอดคงเหลือนะครับว่ามีเงิน หมุนเวียนเนี่ยเยอะไหมนะครับสำหรับพี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับผมถ้าถามว่า statement เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะขอดูสมุดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ